มันสำคัญด้วยเหรอท่านแม่ที่ต้องแต่งตัวขนาดนี้เพื่อออกท้องพระโรง
ใช่จ้ะ
ทำไมล่ะ
เจ้าจะได้ดูเหมือนเจ้าชายไง
ถ้าข้าไม่ใส่ขนาดนี้ข้าก็จะไม่ใช่เจ้าชายเหรอ
เจ้าไม่น่าชื่อสิทธัตถะเลยน่าจะชื่อขี้สงสัยมากกว่า พระมเหสีท่านป้ายสีดำที่เจ้าชายสิอาจจะมีในตาผีร้ายจ้องอยู่ เรียบร้อยแล้ว เจ้าชายพร้อมจะออกท้องพระโรงแล้ว
ท่านแม่จับข้าแต่งตัวสารพัดอย่างข้าต้องเล่นไม่ถนัดแน่ๆท่านพ่อ
เจ้าเป็นถึงเจ้าชาย เจ้าจะต้องแบกภาระ